ไทย6 นิ้วครับ
ครับ
ความยาว6 นิ้ว
แกบ
ผสมดินปลูกเลย
ใบด้วยครับ ดินเลยครับนั่น
เราไม่ต้องใช้ดินตอนดินอะไรนะครับเป็นใช้ดินปลูกอันเดียวกันเลย
ไม่ครับ ดินปลูกเลยครับ ปุ๋ยมะพร้าวไม่ใช้เลย
แล้วขุยมะพร้าวเราก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีได้ไหมครับอันนี้
เป็นวันเลยก็ได้ครับ
ยิ่งนานยิ่งดีใช่ไหมครับ
เรา ให้น้ำอยู่ข้างในครับเพราะว่าเราไม่กลัวน้ำไง
อ๋อสูตรนี้ชอบเปียก
ครับ
ยิ่งทำหน้าฝนยิ่งชอบเลย
ชอบเตรียม
ตอนนี้เราก็ครับผมเอามะพร้าวสับนะครับเน้นว่ามะพร้าวสับไม่ใช่ขุยมะพร้าว
ถ้าสับยิ่งเล็กสับเล็กยิ่งดี
นี่ ถ้าขุยมะพร้าวจะเป็นยังไงครับถ้าเราไม่ใช้
ก็มันก็กลับเข้าไปวิธีเดิมเหมือนกันตอน มันอมเหมือนนี่ไงครับ
นี่มันจะเป็นวัสดุปลูกแล้วก็หลังจากแช่น้ำขุยมะพร้าวสับสิไม่ใช่ขุยมะพร้าวด้วย
เป็นวันบอกเลย
ยิ่งนานยิ่งดี
งานนี้ดีครับ
เป็นอาทิตย์ได้ยิ่งดีเลยแต่นี่เราทำให้ดูเราก็เลยแป๊บๆนะครับ
ครับ
ตอนที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์
ก็มีไม้ล็อก
ไม้ตะเกียบ
เสา ไม้ตะเกียบหรือไม้ก็ได้ใบเลื่อย
หนึ่ง ครับ
cable tie
ครับใบเลื่อยนี้ต้องเป็นใบเลื่อยเหล็กใช่ไหมครับ
ใบเลื่อยเลยครับ
เป็นอย่างนี้เลย
แล้วเสาล็อกลำต้น
ไม่ต้องกลัวว่าไม้มันจะเจ็บ
ไม่ต้องกลัวครับเอาเลยยังจัดเลยนะ
ได้เลยครับ
จัด
ต้องมีไม้ตัวนี้มาค้ำไอ้ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ
ถูกครับ
ไม่งั้นมันจะงอใช่ไหมครับ
จริงๆผมจะขูดในกระถางนี่ครับเสียบเข้าไป
เราก็ใส่กระถางลงไป กระถางนี้ต้องเจาะรูต้องอะไรไว้ก่อนไหมครับ
เจาะรูด้านข้างสำหรับล็อกตะเกียบ
2 รูใช่ไหมอ๋อ
ล็อกเพื่อ ให้ต้นไม้เวลาจะส่งขายอยู่กลาง center ครับบางที
รูนี้เราจะใส่ตะเกียบบ้างกันเถอะ
ใช่ครับผม
นี่นะครับรู
เดี๋ยวเห็น
สี่มุมเลย
ครับ
ไอ้นี่เราก็เลือกเลยว่าเราอยากได้ยาวขนาดไหนเราก็
ใช่
วางลงไป
วันนี้ผมทำ2กระถาง นี่กะระยะนี่โผล่แค่นี้
อ๋อ นี่คือ 1กิ่ง2อัน 2 in 1 ไปเลย
เอายอดก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะเอาข้างบนก่อนนะครับ
กะระยะว่าต้นไม้เราควรจะส่งที่ขนาดอันนี้คือ
ถ้าเราทำเองเราจะเอาเลือกเท่าไหร่ก็ได้ไว้ขยายในสวน
อันนี้ ไว้ทำตอหรือ นะครับ
กิ่งเล็กๆอย่างนี้
เล็กหน่อยประหยัด
มันหาไม่เจอฮะอะไร
จัดไป
ใช้อันนี้ไปก่อน
อย่างนี้ใหญ่ไปนิดนึงใช่ไหมครับ
เอาเล็กๆเพื่อความอยู่ที่เราความประหยัดของเราสายใหญ่นี่สำหรับ
ต้องไซส์ ลงกว่านี้
ลดคอร์ส
ล็อกนี่ได้ลดคอร์สเราต้นทุนเราไงครับ
อ๋อ
เนี่ยไซส์ใหญ่พ่อใช้ทำอันนี้
ก็เอา เบอร์ 6ครับ 6 นิ้วอ่ะกำลังสวยเลยผมก็ใช้6 นิ้วเนี่ยครับแค่นี้
ได้ข่าวทุกวันนี้
ทำให้โหดๆไว้อย่าไปสนใจ
ใช้7 นิ้วครึ่ง
นี่ครับ
อ๋อนี่เราขูด
จริงๆขูดก่อนระยะก็ได้แต่ว่า
ไม่ต้องเป็นรอยตรงไม่ต้องอะไรนะฮะ
ไม่ต้องครับมั่วๆไป
ขูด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 
ให้มันเจ็บ
เดี๋ยวขอซูมเข้าไปใกล้ๆ
ครับแค่นี้ ล็อกต่อ อย่าเร่งรากครับ
ไม่จำเป็นต้องขูดให้เห็นเนื้อไม้ใช่ไหมครับเพราะว่าให้มันเขียวๆก็พอเนาะ
ไม่จำเป็นครับ เป็นการแกล้งต้นไม้ทฤษฎีในหลวงนะครับ
เพียวๆเลยใช่ไหมฮะ
แกล้ง
อ๋อครับ
การแกล้งดินแกล้งไม้ให้แตก
เดียวครับผม
วิธีดูก็คือรอ
แล้วก็รากมันจะโผล่ตรงนี้เลยหรือไม่ก็
พอมันแตกใบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแสดงว่ารากเริ่มมากันแล้ว
เดี๋ยวเขี่ยดูรากมาเห็น เขี่ยดูเอ้ยรากมาละถ้ารากสีน้ำตาลตัดเลย
ครับส่วนข้างล่างนี้เราก็ไม่ต้องอะไรเลยฮะปล่อยไว้
เพราะฉะนั้น
สำคัญคือ
ระบายน้ำไงลูก
ต้องมาตรงนี้
อันนี้เรากะระยะละใช่ไหมควันนี้เลยครับ
คราวนี้อีกสูตรหนึ่ง
ควันเดี๋ยว
ครับ
ระดับไหนฮะของ
ยาเร่งราก
และนี่เราต้องยาเร่งราก
ครับ
ต้องนี่นะครับ
ต้องใช้รูทบูสเตอร์
ขอดูชื่อหน่อยครับชื่อนี้
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับผมไม่ค่อยได้ใช้ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยได้ใช้
ยี่ห้ออะไรนะครับเนี่ย
ได้ข่าวคนบ้าเป็นคนทำเหรอเนี่ย สูตรเนี้ย
นี่ครับ
สูตรเป็นสีเขียวเลยนะครับยาเร่งรากนี่สูตรนี้
เปลี่ยนสีไม่ได้นะบอกสีเขียวไปแล้ว
ต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะ
เนี่ยครับ
ใช่
ของแท้ต้องสีเขียว
ถ้ากิ่งแก่อย่างเงี้ยแผลสดอย่างเงี้ย
ครับ
โดนวัสดุที่มีน้ำมีอะไรโดนขี้วงขี้วัวมันก็จะไม่เป็นราครับแต่ว่าเราต้องโอเพนฮะ
ถ้าเราไม่ขูดอย่างนี้เราใช้มีดกรีดได้ไหม
ได้ทุกอย่างครับควันก็ได้ครับ
คือถ้าหาใบเลื่อยไม่ได้เราเอามีดมา
ควันครับอันนี้ผมทำให้สองอันเลยก็ได้ควัน
อ๋อเดี๋ยวเราจะทำอันนั้นอีกให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ
เนี่ยควันอันนี้ควันล่าง
โอเคครับ
นั้น กันไกร
อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นแบบ ควัน
หรือเทพไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้น
ควันเหมือนการตอนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ควันนี้จะเป็นไงครับในกรณี
หมายถึง
ถ้าเกิดเราทำไปเลยแบบไม่ควัน
มันก็จะเป็นแบบนี้
เหมือนกันครับมาช้านิดนึง
อ๋อ ถ้าควันนี้จะมาเร็วกว่า
ครับ
ควันวันนี้ทำวันนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับหร
ไม่ต้องทิ้งไว้ใช่ไหมคืรับ
อ ทิ้งไว้ยิ่งดี
จริงทิ้งไว้จะดีที่สุดอุดม
ทำได้เลย กิ่งแก่ได้ครับแต่กิ่งอ่อนโดยส่วนมากแล้วมันจะเป็นเชื้อราเพราะเราโอเพนโอกาสที่จะอบแล้วเกิดเชื้อราไม่ให้มีครับเนี่ยแล้วคุณจะทำซ้ำอย่างนี้ก็ได้ไม่สนใจเพราะเราโหด ใช่เลยครับ จบ
อันนี้ไม่จำเป็นต้องรอบกิ่งเอาแค่
ด้านไหนก็ได้ครับ
ตึ๊ดๆนิดเดียวพอ
ครับใช่ใช่
นี่ครับอีกรอบนึงครับยาเร่งรากครับ
นี่
ต้องสีเขียวนะครับต้องสีเขียว
เกิน
คราวนี้
นี่ครับอยู่ก้นกระถางใช่ไหม
นี่นะรอย
เอ้า
เหมือนกันตอนเลยครับเหมือนกันตอนเป๊ะเลยของผมเห็นไหม
ฟัน
ต้องให้มันอยู่ก้นกระถางเลยเหรอฮะ
ถูกต้องครับเดี๋ยวเวลาเราตัดทิ้งเราตัดที่รอยควันนี้
อ๋อ
การตอนก็เหมือนกันครับ
ครับ
เขาไม่ได้เอาตุ้มค่อมรอยควันนะครับ ที่ถูกต้องอ่ะ
นะฮะ
รอยควันต้องอยู่นอกตุ้มนะครับ
ครับ
คราวนี้เราทำไอ้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เอาลูกเอานี้หน่อย
คือถ้าเราอยากได้มัน ยาวขนาดไหนก็นี่
30 ไม่ได้เสื้อเอานี้หน่อย
แล้วแต่เราเลย
ใช่
ต่อไปเราก็จะใส่ดินนี้ดินปลูกเลยที่เราผสมเมื่อกี้ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้เราทาเฉพาะข้างบนข้างล่างไม่ต้องทาตรงรอยควันอ่ะ
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ต้องรอแห้งใช่ไหมครับไอ้ที่เราทายารูทบัตเตอร์ดีอยู่แล้วนะของเขาดีตัวนี้
ไม่ต้องครับสูตรนี้ ของเขาดีไม่ได้
ไม่ต้องรอแห้ง
เนี่ยเหตุผลว่าทำไมเราต้องล็อกกลางครับเดี๋ยวจะให้ เหตุผลง่ายมากเลย
ครับ
นี่ครับเราจะไปขายกิ่งมันเอียงอยู่ด้านข้างไม่สวยครับ ที่เราต้องล็อกนะครับ
อ๋อ เหมือนดันดัดต้นไม้ใช่ไหมครับ
ให้อยู่ตรงกลางครับ
เลยไม่น่า
มันก็จะได้ center หมดครับ
ปลาผมเสียคนเนี่ย
เออ
บิ๊กเลยโอ้
ทีนี้พอเรารู้ว่ารากมาหรือติดหมดแล้ว
ปกติแล้วเขาดูเป็นคนที่แบบ เรียบร้อยนะ น่านับถือเมื่อคืนหมด
เสียบคานี่ก็ได้เลย แล้วตัดออกพร้อมกันใบ
ออกแค่นิดเดียวออกแค่นิด
เราก็เ
ยัง
เดียวนะนี่
สียบข้างเสียบอะไรก็ได้ตรงนี้
มีแค่นิดเดียว
ได้อันนี้
คือเราเป็นต้นตอเลย
ต้นล่างนี่เสียบข้างไงครับ หรือคุณก็
ข้างบนนี้เราก็
อันนี้มาหมดแล้วตัดนี่ออกไปก่อนแล้วมาเสียบที่นี่พอใบมา
อ้าว เข้ามาอยู่ตรงกลางแล้ว
มาขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์โดยที่ไม่ต้องให้มันเป็น layer เนี่ยเราต้องมาพัก ทีนี้ถ้าเราอยากเอาออกโดยไม่ให้ช็อค ออกเลยครับต้นนี้
คือเอากิ่งเก่าออกเลย
มัน ครับ
ในกรณีนี้คือเรา
อันนี้มีรากแล้ว
ตุ้มตอนหรืออะไรที่บางคนอาจจะตอนไว้แล้วอาจจะทำแอร์ไปแล้วแต่ว่ารากมันไม่ออกดี
ครับ ครับ
หรือว่าทำแบบนี้แต่รากออกแล้วมันก็ต้องไปพักอยู่ดีเนาะ
ใช่อันนี้เราจะไม่พัก
เราไม่ต้องพักเลยสูตรแอร์ควายนี้ ใช่ไหมไม่รู้จะเรียกอะไรเรียกแอร์ควายแล้วกันเนาะ นี่ฮะ
ส่งเป็นรังอะได้ แต่ถ้าเป็นรัง
อันนี้อย่างที่พี่บอกว่าถ้า เราอยากจะไว้ผลติดผลอย่างเงี้ยเราไม่อยากลิดใบหรือจะลิดใช่ไหมเราไม่ลิดเพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้วิธีผ่ากระถางครับ แต่ตอนตัดเราค่อยไปย้ายกระถางอีกทีไม่มีปัญหานิ้วครับ
ครับ
ความยาว6 นิ้วอะ
นี่ครับ
สีขาวเนี่ย ป๋าพ่อสอดนี่ครับสอดนี่ล็อกอันนั้นเดี๋ยวมันจะไม่แข็งแรงเวลาเราส่งลูกค้านี่ครับก็ขอดก็เสียบ
ผิดรูอีกแล้ว
อันนี้ก็ไม่มีหัวเลยป๋า